ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อหนองบัวลำภูนะคะ คลิปแรกเพิ่นกับฝันว่ายาเลิศมาให้เลขลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งเลขหกโตวมีแค่สองโตวท้ายนะคะ แล้วก็ฝันว่าเครื่องรถหลุดออกนะคะคลิปนั้นเพิ่นให้แตะเลขทะเบียนรถ มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้ทั้งเลขเครื่องรถนะคะ หมายเลขเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อหนองบัวลำพูโค้งสุดท้ายงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
พ่อนนทิยาโทรมารบกวนบ่
เอ่อบ่รบกวนดอกกะบ่ก็เห็นเลขเคียงรถ แล้วก็ที่เว้าให้ฟังว่า ผู้เขาเจ้าซื้อที่เขาบอกไปเขาเจ้าฝันเด็กฝันดีว่าซั่นอันนี้เป็นฝันของเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เนี่ยเตรียมรถแล้วก็ซื้อมาแจกคนเบิดว่าซั่นแต่ว่าอันนั้นมันฝันเพิ่น
ค่ะ
เออก็บ่ฮู้ว่ามันสิจังใดก็เลยสิมาบอกเลข เลขเคียงรถมอเตอร์ไซค์หาเสียเปรียบมันเพราะว่ามันหลุดออกเนาะ
ค่ะ ที่
เพราะมันหลุด
ฝันว่าเครื่องเครื่องรถมอเตอร์ไซค์หลุด
เออนั่นล่ะย่านมันเสียเปรียบมันก็เลยโทษอยู่ โอ้ยจำจำไว้เฮ็ดจังได๋เนาะบาดว่าแต่ย่านมันเนาะแต่ อามันแม่นหรือบ่แม่นเนาะ
ค่ะ
ปกติก็ถ้าฝันเป็นตัว ใส่ได้อยู่
ค่ะ
อืมใส่ได้ใส่ได้อยู่ดอกแต่เก่ามัน ก็ถือว่าช่วงอายุน้อยๆอยู่ก็ถือว่า ในชีวิตเห็นงานหลายอย่างตั้งแต่สมัยเป็นพยาบาลอายุ ประมาณสามสิบปีนะ
ค่ะ
แม่นปัญญาวางแต่ว่าสุเฒ่ามากับฝันก็จำได้แน่บ่ได้แน่ก็เลย
อืม
เอามาไปแน่ อัน ที่บอกได้เคียงบัดนี้เอออัน
ค่ะ
แต่ว่ามันมีรถอยู่มันหลายคันโพดว่ารถรถอยู่นี่แต่ว่ารถรถของลูก ลูกชายไงที่ไอ้บอกได้เป็นแม่นก็เลขท้ายมันก็ ก็เก้าสี่คือกันเดี๋ยวของมันสงสัยอยู่สองคันนี่แหละเพราะว่ามันเอาผ้าปกนะหลานหลานหลานชาย มีแต่บักขี้ดื้อมึนๆนะ ขี่รถกลับไปก็ว่าโอ้ยอยากแต่ย่านหลานตกน้ำเนาะห้องน้ำหลานหรือจะเป็นคันเก่าก็บ่จัก
ขั้น เอาพ่อใน
ห้องหูปุก
ในในฝันพ่อจำบ่ได้บ่คะว่าเลขเครื่องรถ เครื่องรถคันใดที่หลุด
จำได้จำได้จำได้ จำได้แล้วสิบอกดอก
ค่ะ
นี่โอ้โหฟังซื่อๆอันนี้
ค่ะ
อันก็ เครื่องรถมันนั่นก็ เก้าหกศูนย์เนี่ยเอาไปมามันถึงงูมาอันอันนนทิยาตีอีกเลย
อืม
มันมันเป็นเก้าหกศูนย์ญาติมันคืออันขอบสิบแปดเนี่ยมึงเห็นมันตะวันไหมญาติ
ค่ะ
ต้องตีใส่ไปหอดกับขอบล้อรถพิกับที่นี่แหละมันตีออก แล้วก็บอกว่าของแม่ตะวันนี้มันหลุดออกคันคันฟันลักษณะที่กะ มันมันก็สิบ่นั่นคือมันขึ้นก็เลยเสียงฝันน้องมึง
ค่ะ
มันสิแม่นบ่ว่าซั่น ก็เลยฝันเสียงเบิ่ง เก้าหกศูนย์จักสิแม่นบ่แม่นเนาะก็เลยฝันว่า มีผู้สาวผู้งามงามมานอนนำว่าซั่น
อื
ถ้าฝันแบบนี้แต่เขาก็แม่นถูกกันแต่ว่าระหว่างสองคู่จักสิแม่นตัวใดเขาบ่ต้องไปฝันว่าเอาตัวนั้นตัวนี้ดอกว่ามันเสียเปรียบมันว่างั้น
ม อืม
ว่างั้นไปเป็นสิบเก้าซะ
คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่นคือว่า ซุ่ม ที่รู้จักกันก็เรียกร้องให้ไปจุดธูปขึ้นว่าสิบ่ไปจุดยานเป็นหลายตัวไหม
แม่นค่ะ
เออยานมันเป็นหลายตัวคือบ่ไปคันบ่ถือเขาก็เสียหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าเขาฟังกันว่าให้รูดเอาวัด ถ้ามีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า คนที่เขาถือหลายๆที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ก็โทรมาหาเขาว่าโทรมาตีสามมาตอนเอาเป็นยังแม่โทรมายังตัวเล็กเจ็บต้องปวดหัว
ค่ะ
แม่ฝันดีหลายสัตว์ซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
คือเราต้องเป็นไปทางนั้นออกถ้าพอออกมันกันนะคือกัน
ฝันว่าเลข
ออกของบ่มีหัว
ไอ้
ก็ฝันมาเป็นเนี่ยหลายเตรียมรถแล้ว เอาไปแจกไต้หวันไต้ซองเบิดเพราะแต่เขาโทรมาบอกกันเจ้ามืออัดเอาเบิดเลย แต่ว่าบริเวณเหมือนกัน
อืม
อืม เดี๋ยวว่าจากวันสิเป็นยังไงเด้อแต่เขากัน ก็ใครอยู่หรอกเด้อคันคัน คันน้องที่ย่างหัวจักพ่อมาแต่เขาก็ คิดว่าได้หลายงวดโอเด็กออกตรงๆนั่นแหละนั่นแหละ
บ่รู้จักเลย สรุปว่าแนวทางของพ่อหนองบัวลำภูโค้งสุดท้ายนี่งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเลขเครื่องรถที่ฝันว่าเครื่องมอเตอร์ไซค์หลุดนี่ เลขเครื่องมันมีแค่ สามมันมีหลายตัวแต่ว่าสามตัวท้ายมันเป็นเก้าหกศูนย์มันบ่ค่ะพ่อ
แมน บาดนี้กันกันว่ากันอีหลีกับยังเก่าที่ที่เก่าของทะเบียนรถนี่ก็ให้เขาเจ้าติดไว้น้ำแน่
ทะเบียน อ๋อกระตุก
เอาแบบเอาแบบเอาแบบบ่ให้พลาดเล่นมันจะไปคือ
อ๋ออ๋อเอาแบบบ่ให้พลาดบ่ให้พลาดให้หนูเขียน เป็นเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่
นั่นละอยากให้เอาจังสันนั้น
แล้วก็สี่หนึ่งอ๋อ
โอ้
เก้าสี่แล้วก็สี่
กะที่นึงมันน่าจะไป
บ่ค่ะให้เขียนแต่ให้เขียนแต่สี่เก้าสี่มันบ่ค่ะ
แน่นยานมันไปจังสันอีกยานไปลักษณะสี่หลายกว่า
อืม
เออยานไปสี่หลายกว่าถ้าจำเลขทะเบียนรถคันที่มันตกน้ำฝันมือขึ้นนี่สดๆร้อนๆนี่คันที่โทรเขียวหานนทิยาหรืออ้าวมันเป็นรถคันไหนเนาะตกมันห่วงเอาแต่หลานบ่ห่วงรถแต่แม่เป็นภาษาบ่รถสนุก เลยห่วงเอาหลานหลานกับบ่ตายน้ำแต่บ่ได้
มัน ขั้น
มันรถเป็นบังเอิญมันเอาผ้าเข้ามาคุ้มไว้ มันชี้เหรียญกลับไปกลับมาน้ำกำลังท่วมอย่างแห้งเลย ไหลมาเรียกว่ามันไปเล่นสนุกสนาน หลานทั้งสองคนแหละยันตัวกันขาม สองไอ้นี่มิแต่ออกใส่รถปึ๊บไอ้ไอ้ไอ้ดึงกับว่าออกใส่รถคันนี้ยันเนี่ย
อื
ไอ้ดึงกับหลานใส่ออกใส่รถโรงพยาบาล
ม ขั้น
มันหยอกกันเล่นง่ายๆไอ้หนึ่งขับ ถ้าจำทะเบียนได้พอปั้นเต็มที่บอกให้อัดเต็มแม็กเลยแต่ว่าจิตแมนขั้นไหนเท่าไหร่
ขั้น ขั้นที่ตกน้ำไหมพ่อ
ถ้ามันเป็นรถคันใหญ่ๆ
พ่อขั้นที่ตกน้ำทะเบียนอันใด
ฮะ มันจำว่าได้เขาผามาคุ้มไปยังวะ
โอ้ <laughs> ไม่จำรถบ่ได้
เนี่ย
โอ้บนบัง
แต่ว่า มันมันขายเคียงที่สุดก็คือ รถคันใหญ่ของลูกชายไอ้บอกได้เป็นมันละอันนั้นเก้าสี่เก้าสี่
ค่ะ อืม
เก้าสี่แล้วก็กับคันนี้ อ่าสี่เก้าหนึ่งแต่ว่าลักษณะนี้ขาดไหมทั้งสองคันนี้นี่ขาดแค่สองคันนี้นะ
อืม อืมอืม
เออแต่ว่าถึงงานตัวไหนถ้าเห็นเป็นตัวเดี๋ยวคือจังโทรศัพท์เดี๋ยวฟันได้เลย เออแต่ว่าเขาก็เอาลงเบิ้ง
เอาแล้วแล้วเลขเครื่องรถนี่เลขเครื่องรถพ่อให้ให้นนทิยาตัดเป็นเก้าหก
เอาลงเบิ้งดู
เก้าศูนย์นำอยู่บ่ค่ะ
ก็แล้วแต่ที่เฮ็ดไปเด้อแต่ที่เฮ็ดไปกันมันเขาไปบอกว่าบ่เฮ็ดหาเกิดมัน จังไดจังหนึ่ง แต่แล้วมาคือว่าเอ้ามันสิไปทางโน้นสิยาบอกอยู่นะเนาะมาเห็นลง
อืม
เลขกัน เก้าหกศูนย์เอาเลขหกเป็นเลขเก้าหรือเลขเก้ามันก็มีอยู่แล้วสิกยานอยู่กัน
ค่ะ
ก็ได้ค้นนึงมาต่อตายตายตายถึงมาท่านบอกไอ้ เลขยังรถว่านี่วะหามันแม่น
อืมเลขเลขเครื่องรถถ้าตัดนี่มันก็ติตัดได้เก้า เก้าหกถ้าตัดแต่ข้างหน้ามันก็เป็นเก้าหกกับหกศูนย์ เก้าศูนย์ออกแล้วเนาะ
แม่นตั้งหน้าตั้งแต่ตั้งหน้าแต่ว่าตัวนั้นเขาก็เอากันกันไว้ก็ได้ดอกเอากันกันไว้
กันไว้
โอ้ยถ้าถ้าอยากถ้าช่วงที่เป็นอันพยาบาลตะกี้มันก็มีรายการแบบนี้นะโอ้ยประเภทบอกเลยอีพ่อแม่ก็ได้
ตะกี้มันบ่มีโทรศัพท์รูดปืดดอกพ่อ
เอาเอาเรื่องสิบอกให้ฟังไปส่งน้ำพระอยู่สัปดาห์เลยเนาะ
ค่ะ
ก็เลย ท่านบอกเขาก็ไปเขาจะหาว่าเขาเป็นบ้าแต่ว่าผู้หูจักก็หูจักอยู่ เลขขั้นเขาไปหาเจ้าคณะตำบลเพิ่นเนาะไปบอกว่าครู
ค่ะ
เอาท่านท่านแม่นก็ ก็จังให้โชคดีที่ว่าให้โชคเพิ่นเพิ่นมาทำบุญวันนี้เนาะซั่นเนาะ ท่านบ่แม่นที่ผู้ขาบาปเด้อว่าซั่นเนาะลดให้เราสองคู่
อื
นี่ล่ะ
ม
เก้าหกศูนย์ครับ อันนี้แหละ
อืม
ต้องนึงเลยลดให้เรา เราก็บอกให้วัดสุขกันเราก็บอกว่า มือว่านี่หรือความมั่นใจนี่ซุ่มใดที่รู้จักน้ำจีรถบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาสั่ง ให้มาซอย นั่นแหละก็ ทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เป็นแบบว่าคล้ายๆครับ ฝันก็คือฝันแต่ว่าถามว่าเคยฝันแม่นบ่เคย ค่อนข้างที่สิแม่นอยู่
ค่ะ
ใน ถ้าสิบงวดนี่คือ คือเก้างวดก็ถือว่าแม่นอยู่เป็นบ่
โอ้โหมันสุดยอดแล้วพ่อ
เออนั่นแหละมันมันก็มัน
<laughs> สิบงวดเขาเก้างวดรุดงวดเดียวนี่มันสุดยอดแล้ว อื
เออจังว่าก็
ม
โอ้ไปเรียนน้ำมันของเขาเจ้าเด้อละทั้งขืนทั้งหยัง
อืม
เออเงินมาให้เขาก็หัวขวนอยู่โอ้ยเดี๋ยวคิดเลยเจ้าขืนเฮ็ดหยังว่าซั่น ไว้คันบ่แม่นมันบอกเงินกันใครตัวเขาหัวขวนเลยตาย
อืม อืม สรุปว่า
แต่พอดีมีเจ้าหนึ่ง
สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่
เจ้าหนึ่งถือ
มันมีเลขสามตัวมันมีเก้าหกศูนย์กับสี่เก้าหนึ่งถ้าตัดสองตัวท้ายนี่มันจะเป็นเก้าหนึ่งกับหกศูนย์ส่วนตัวพ่อเป็นคนฝันพ่อมั่นใจตัวใดคะ
บ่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 มันดอกนั่นสิคือบางหัน
อ๋อบ่มันบ่มันแต่ว่าให้เขียนไว้ <laughs> หมดทุก
บ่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 ฟันตัวใดตัวหนึ่งนะคือหักต่อกันดีกว่า
ค่ะมักทอการเลขเลขสองตัวนนทิยาจะตัดออกมามีเก้าหนึ่งเก้าสี่ เอ่อเก้าหกกับหกศูนย์เลขสามตัวจะมีอยู่สองหางคือเลขเครื่องรถ เก้าหกศูนย์กับเลขทะเบียนรถ
นั่นนั่นแหละคันคือว่าเขา
สี่เก้าหนึ่งกระตรงกันก็เลขยาเลิศ
คันว่า แมนแมนแมนกะอันนั้นเอาเขาแบบเขาเฮ็ดบ่ให้มันเสียเปรียบมันเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม จริงกันเขาที่ให้เขาเจ้าเอากะ ก็เอาตัวโกงมันตัวละหลายกว่าทุกนั้นเขาสำรองไว้
ค่ะค่ะ
บ่ได้ทุนขึ้น
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพ่อหนองบัวลำภูนะคะเพิ่นกับเพิ่งจะมาออกนนช่องนนทิยานี่เป็นงวดนี้งวดที่สองนะคะเพิ่นก็อยากให้ทำความเข้าใจกับที่มาที่ไปของเพิ่นเพิ่นเป็นคนแม่นนะคะสิบงวดหลุดงวดหนึ่งนี่สุดยอดนะคะ เพิ่นก็ให้อธิบายให้ละเอียดยิบบ่อยากให้พลาดนะคะเพิ่นบอกว่าเลข เมื่อนั้นโค้งแรกคลิปแรกคือเป็นเลขทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถเป็นสี่เก้าหนึ่งแต่ว่ายาเลิศเพิ่นมาให้เก้าหนึ่ง เราทะเบียนรถทะเบียนรถบ่ได้หลุดเครื่องรถนะคะฝันว่าเครื่องรถหลุดมื้อนี้ก็เลยไปเอาเลขเครื่องรถมาให้เป็นโค้งสุดท้ายเลขเครื่องรถนี่คือสามตัวท้ายของมันก็คือ เก้าหกศูนย์นะคะ ก็ให้นนทิยาตัดให้ มีเก้าหกกับหกศูนย์สำหรับเลขทะเบียนรถนี่คือ ให้ตัดให้เก้าสี่กับเก้าหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อหนองบัวลำพูนะคะ